สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาสังคมศึกษานะคะ มาพบกับคุณครูตาลอีกเช่นเคย วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบข้อสอบนะคะ โอ้ไม่ต้องตกใจนะคะ นักเรียนค่ะ เดี๋ยวมาทำกันพร้อมๆกับคุณครูเลย บางคนบอกว่าวิชาสังคมเป็นวิชาที่ยาก ใช่ค่ะ แต่นักเรียนก็ค่อยๆที่จะทำความเข้าใจไปนะคะ ไม่ยากที่จะเข้าใจถ้าทุกคนตั้งใจนะคะลูก คุณครูเข้าใจว่าเด็กๆยังอ่านหนังสือไม่เก่ง เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องช่วยอ่านให้ฟัง ถ้าไม่มีเวลา น้องๆก็หาวิธีการเรียนแบบอื่นไปนะคะ วันนี้นักเรียนเปิดหน้า 123 แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันพร้อมๆกันไปเลยนะคะ ข้อ 1 บุคคลในข้อใดเป็นญาติฝ่ายพ่อ นักเรียนคะ ญาติฝ่ายพ่อและญาติฝ่ายแม่เราจะเรียกต่างกันนะคะ ข้อ 1 บอกว่าตากับยาย นี่คือญาติฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่คะ ตา ยาย นี่คือญาติฝ่ายแม่ ซึ่งเป็นพ่อและเป็นแม่ของแม่นั่นเองนะคะ ข้อนี้ไม่ใช่ ต่อไปค่ะ 2 น้าและอา น้าเป็นญาติฝ่ายใดเอ่ย น้าเป็นญาติฝ่ายแม่นะคะ ซึ่งน้าเนี่ยเราจะเรียกคนที่เป็นน้องของแม่ว่าน้า ส่วนอาเราจะเรียกอาเนี่ยนะคะ คนที่เป็นน้องของพ่อ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีญาติของแม่และญาติของพ่อ มันไม่ใช่ตามคำถามนะคะ ตามคำถามบอกว่าเป็นญาติฝ่ายพ่อทั้งหมด เรามาดูข้อต่อไปกันเลยปู่และย่า ปู่และย่า เราเรียกใครคะ เป็นญาติฝ่ายพ่อหรือเปล่า ถูกต้องค่ะ ข้อ 3 อันนี้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีระบายค่ะ ญาติฝ่ายพ่อก็คือ ปู่และย่า ปู่และย่าเป็นใครเอ่ย เป็นพ่อและแม่ของคุณพ่อนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อ 2 ต่อ หัวหน้าครอบครัวมีหน้าที่อย่างไร หัวหน้าครอบครัวมีหน้าที่ อะไรเอ่ย 1. ตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ 2. ว่ากล่าวตักเตือนสมาชิกเมื่อทำผิด 3. บังคับควบคุมสมาชิกอย่างเข้มงวด หัวหน้าครอบครัวหมายถึงใครคะ อันนี้คุณครูบอกให้นะคะว่าบางบ้านมีหัวหน้าครอบครัวที่แตกต่างกัน บางบ้านแม่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ ซึ่งหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวก็คือ ยังไงเอ่ย ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ ให้นักเรียนระบายไปได้เลยค่ะลูก ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 3 นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรในฐานะสมาชิกของครอบครัว นักเรียนเป็นส่วนหนึ่ง เป็นสมาชิกส่วนหนึ่งในครอบครัวนะคะ บอกว่าใช่หรือเปล่าเอ่ย พูดจาด้วยคำพูดสุภาพ ใช่ไหมคะ โต้เถียงเมื่อถูกว่ากล่าวตักเตือน ถูกไหมเนี่ย โต้เถียง ข้อ 3 ต่อว่าสมาชิกในครอบครัวที่ทำผิด หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ท่องนะคะ ตอบข้อ 1 ค่ะ ว่ากล่าว อ๋อ ขอโทษค่ะ พูดจาด้วยคำพูดที่สุภาพ เสร็จแล้วนักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ นักเรียนดูของตัวเองไปเลยนะคะลูก การจัดเอกสารภายในโรงเรียนเป็นหน้าที่ของใคร จำได้ไหมเอ่ย ผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเอกสารภายในโรงเรียนคือ ใช่ผู้อำนวยการโรงเรียนไหมคะ เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนหรือหัวหน้าห้องคะ ตอบข้อ 2 นะคะ เจ้าหน้าที่ของโรงเรียน ซึ่งจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเอกสารต่างๆภายในโรงเรียน ต่อไปค่ะ ข้อ 5 ผู้อำนวยการโรงเรียนมีบทบาทหน้าที่อย่างไร 1. ดูแลความเป็นอยู่ในครอบครัวของครู ถูกต้องไหมเนี่ย ข้อ 2 ดูแลการทำหน้าที่ของครูในโรงเรียน 3. ดูแลนักเรียนแทนครูประจำชั้น ตอบไหนดีคะ ผู้อำนวยการโรงเรียน ถูกต้องค่ะ นะคะ ดูแลการทำงานของครูในโรงเรียน ต่อไปค่ะ ข้อ 6 นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรในฐานะสมาชิกของห้องเรียน 1. ตั้งใจเรียนหนังสือ 2. ไม่พูดคุยกับเพื่อนห้องอื่น หรือ 3. ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน เรียนดูนะคะ โจทย์ถามว่าอะไร ควรปฏิบัตินะคะ ควรปฏิบัติอย่างไร ฐานะสมาชิกในของห้องเรียน ของห้องเรียนก็ต้องเป็นไงคะเมื่ออยู่ในโรงเรียนนักเรียนก็จะต้อง ตั้งใจ เรียน โอเคค่ะ เก่งมาก ต่อไปเรามาดูกันต่อนะคะ ข้อ 7 ข้อใดคือบทบาทหน้าที่ของนักเรียนที่มีต่อครอบครัว ที่มีต่อครอบครัวนะคะ 1. ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว หน้าที่ของนักเรียนไหมคะเนี่ย ข้อ 2 เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ถูกไหมลูก ข้อ 3 ประกอบอาชีพสุจริต อันไหนคือหน้าที่ของนักเรียนคะ ถูกต้องค่ะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปเลย ข้อ 8 ข้อใดเป็นสิทธิที่นักเรียนควรได้รับ ครูพูดไป ทุกรอบเลยนะคะ ว่าสิทธิที่ควรได้รับคืออะไร มาดูกันจะให้ข้อ 1 บอกว่าได้รับการช่วยเหลือจาก ผู้อื่น หรือได้รับการยอมรับจากผู้อื่น หรือได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิทธิที่นักเรียนควรได้รับค่ะ ถูกต้องนะคะ ตอบข้อ 3 ได้รับ การศึกษาขั้นพื้นฐานนักเรียนจะต้องเรียนจนถึงม.3 นะคะ ต่อไปค่ะข้อ 6 บทบาทหน้าที่ของครูที่มีต่อนักเรียนในข้อใดถูกต้อง 1. ถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดวิชาความรู้ ใช่ไหมคะ 2. ว่ากล่าวตักเตือนด้วยความรุนแรง ได้ไหมคะ <laughs> ข้อ 3 ดูแลความเป็นอยู่ ภายในครอบครัว บทบาทหน้าที่ของครูค่ะ นักเรียนคิดว่าบทบาทหน้าที่ของครูข้อใดถูกต้อง ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ถ่ายทอด ความ รู้ ถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะ นี่คือบทบาทหน้าที่ของคุณครู ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายข้อ 10 การปฏิบัติตนตามบทบาทสิทธิหน้าที่ ในครอบครัวจะส่งผลอย่างไร อย่างไรคะนักเรียน ครอบครัวมีความสุข ข้อ 2 ครอบครัวมีฐานะดี หรือข้อ 3 ครอบครัวมีชื่อเสียง การปฏิบัติตนตามบทบาทสิทธิหน้าที่ในครอบครัวจะส่งผลอย่างไร ตอบข้อ 1 นะคะ ครอบครัว มีความสุข ทำได้หมดทุกข้อไหมคะ วันนี้คุณครู ให้นักเรียนทำไปพร้อมๆคุณครู นักเรียนตอบกันได้หมดทุกข้อไหมคะ เดี๋ยวถ้าเราเจอกันที่โรงเรียนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ นักเรียนอาจจะทำได้บ้างหรือทำไม่ได้บ้าง ไม่เป็นไรนะคะลูก วิชาสังคม นักเรียนต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป คุณครูอยากให้นักเรียนดูซ้ำๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น ฟังครั้งเดียวนักเรียนไม่เข้าใจแน่นอน คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะต้อง ตั้งใจฟังมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ